สวัสดีทุกคนนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่แดงก็มา พามาเดินชมดูต้นคริสต์มาสดอกคริสต์มาสอีกแล้วนะคะ เทศกาลคริสต์มาสมันก็จะประมาณนี้แหละทุกคน อ่า ฝรั่งเขาก็จะตื่นเต้นกันหน่อยนะ <laughs> มันเป็นประเพณีวันสำคัญของเขานะเพื่อนๆ วันคริสต์มาสนี่จะสำคัญมากนะสำหรับฝรั่งนะคะ จะสำคัญ พวกฝรั่งนี้ก็จะมีวันสำคัญสองวันนะคะ คือวันเกิดนะคะ วันเกิดแล้วก็วันคริสต์มาสนะคะ ส่วนปีใหม่เขาไม่ ก็จะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่นะคะ ทุกคน แต่วันคริสต์มาสนี่เป็นวันสำคัญสุดๆของ พวกฝรั่งเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกคริสต์มาสสวยๆเนาะ เขาก็เอามาขายแต่ช่วงที่เป็นเทศกาลคริสต์มาสเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น พระเอกของพี่แดงมาแอบมาซ่อน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาสที่ ที่เขาประดับตกแต่งไว้นะคะ ให้ คือประดับตกแต่งไว้ขายเลยทุกคนเอาง่ายๆคือเขาก็จะประดับตกแต่งได้สวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นออกสีหวานๆนะคะ ทุกคน ในร้านนี้เขาก็จะมีแบบว่า ทุกอย่างนะคะที่เราต้องการนะ ที่จะเอาแบบพวกเครื่องประดับต้นคริสต์มาสนะคะ เขาจะขายทุกอย่างในร้านนี้เนาะ ก็จะมีหลากหลายสีสันต้นนี้เขาก็จะตกแต่งได้แบบหวานๆนะคะ สวยๆนะคะ ออกแนวหวานๆเนาะสีชมพูอะไรดอกไม้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคน แล้วแต่สไตล์คนชอบนะ ไอ้พวก ของตกแต่งก็อยู่ในนี้หมดเลย ร้านนี้เขาจะตกแต่งออกแนวหวานนะคะ ต้นนี้ก็จะสวยมากจะเป็นสีชมพูเนาะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะเป็นอีกต้นหนึ่งที่เขาประดับตกแต่งเนาะ ก็จะมีทุกอย่างให้เราเลือกนะทุกคน อยากได้อะไรมาร้านนี้มีให้หมดนะคะ มีให้หมดทุกอย่างนะคะ แต่ว่าร้านนี้ราคาค่อนข้างจะแพงนะทุกคน ราคาแพง แต่ว่าพี่แดงก็ชอบมาซื้อร้านนี้นะคะ ชอบซื้อพวกไอ้ต้นกล้า ผักนะคะ ต้นพวก เมล็ดพันธุ์ผักพวกอะไรประมาณนี้นะร้านนี้มีขายหมดทุกอย่างเนาะ เทศกาลคริสต์มาสก็จะมีความแบบว่า สีสันมากสำหรับฝรั่งกันนะคะสำหรับฝรั่ง
มาที่ร้าน
ทุกประเทศแหละ
ต้น
พี่แดงคิดว่านะ
ต้นนี้ก็ยังสวย
ต้นนี้เขาก็จะไปดับเป็นอีกแบบหนึ่งนะส่วนใหญ่คนก็จะนิยมต้นสีเขียวแบบนี้นะ
ก็ซื้อ
แต่เป็นต้นปลอมนะ ไม่ใช่ต้นสนจริงนะ
ใครจะซื้อของประดับคริสต์มาสมา
เป็นต้นสนพลาสติกแล้วเขาก็
สวยทั้งนั้นเลย
ทำตกแต่งเหมือนต้นสนเนาะ แล้วก็เอา
นี่
มาประดับประดาเนาะ จะได้สวยงามประดับฟงประดับไฟอะไรประมาณนี้เนาะ
เยอะ เยอะ
เทศกาลคริสต์มาสก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ร้านนี้ก็ เป็นร้านขาประจำนะคะ พี่แดงก็จะมากับพระเอกนะ <laughs> มากับพระเอกของพี่แดงทุกครั้งนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ